สวัสดี สวัสดีครับทุกคน พอดีว่าตอนนี้กำลังว่างก็เลยมา ไลฟ์นะคะทุกคน ใช่ นานๆทีจะว่าง <laughs> แต่ว่าวันนี้จะมาไลฟ์แป๊บเดียวแบบประมาณ 15 นาทีนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวต้องไปซ้อมต่อ ใช่ <coughs> สวัสดีครับ เป็นไงบ้างช่วงนี้เราจะมาอัปเดตชีวิตช่วงนี้ ช่วงนี้ก็คือแบบรู้สึกว่างานเยอะหมายถึงว่าแบบซ้อมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ เหนื่อยดี <laughs> ใช่ก็เหนื่อยแต่ว่า ก็ไม่ขนาดนั้นนะ <laughs> ได้อยู่ ใช่ค่ะ คือช่วงนี้แบบหลงลืมวันบ่อยมาก แบบรู้สึกว่าคิวแน่น แบบ วันนี้วันอะไรนะ ใช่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  อะไรนะ จะได้เจอยัง เรามีงานนะทุกคนวันอาทิตย์นี้ที่ MBK Center ชั้น G นะคะ ใช่ ก็ เป็นงาน Mellow Pop นะคะทุกคนก็ ถ้าอยากมาก็มาได้ <laughs> เราแสดงทุ่ม คือจำได้ว่าแสดงโชว์สุดท้ายเลยมั้ง ใช่แล้ว ทุกทุกทุก เจอกันได้เลย See you ทุกคน ช่วงนี้เป็นไงบ้าง ช่วงนี้ คิดก่อนนะ <laughs> คิดก่อน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปเรียนเลยค่ะทุกคน <laughs> รู้สึกว่าปล่อยจอยสุดๆ คืออย่างศุกร์ที่แล้วใช่ไหมทุกคนหนูอะ ตั้งใจจะไปเรียนแบบตอนบ่ายถึงเย็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่า คือพอไปแล้วอะ เพื่อนบอกว่าคือมันจะเป็นคาบ แบบว่า คาบหนึ่งใช่ไหมแล้วก็อีกอันนึงจะเป็น เอ้ยคาบบ่ายโมงถึง2 โมงใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็น2 โมงถึงแบบ4 โมง เออใช่แล้วทีนี้หนูก็ไปเรียนตอนบ่ายโมงแล้วทีนี้เพื่อนก็มาบอกหนูว่า เออ คนที่เขาสอนตอน2 โมงถึง4 โมงเขาลานะก็คือแบบว่า ก็คือไม่ต้องเรียน <laughs> สรุปก็คือหนูไปเรียนแค่1 ชั่วโมงแล้วก็กลับ ทั้งที่หนูตั้งใจไปเรียนคาบนั้น เออนั่นแหละก็ <laughs> ใช่ค่ะ ตามนั้น ก็คือไปแบบว่าไปเรียน1 ชั่วโมงไม่เกินจริง จบแล้วไม่ต้องเรียนใช่ไม่ต้องเรียนก็ได้ ทุกคนรู้ไหมว่าตอนเนี้ยหนูกำลังสะสม ไอ้เจ้าตัวนี้อยู่ Sunny Angel น่ารักมากเลยนะทุกคนดู น้องค่อนข้างที่จะ นี่น่ารักไหมตัวนี้ น่ารักมากเลยอ่ะ ดู พอแบบว่าวางเรียงกันแล้วมันแบบ ตะมุตะมิสุดๆในโลกเลย นี่ <laughs> กำลังเก็บสะสมอยู่ ใช่แต่ว่าหายากมากเลย โอเค วงการใหม่ใช่ <laughs> ปกติน้องไม่ใส่ชุดเหรอใช่น้องไม่ใส่ชุด น้องเป็นแบบเนี้ย <laughs> มีตู้ยัง ยัง อุ๊ยเมื่อวานเราเห็นประกาศด้วย ที่เป็นประกาศ โหวตเพลง Rumor แล้วก็มีเพลง ของพี่เชอร์ใช่ไหมแล้วก็มีเพลง โยกุซิเตะแฟนตาซี ใช่ไหม เออเห็นแล้ว ก็ เยี่ยม <laughs> จริงๆอ่ะหนูชอบ Rumor มากแบบว่า แบบชอบมากอยากให้รุ่นสามทุกคนติด Rumor แต่ว่าไม่เป็นไร ตามนั้น กลายเป็นว่าหนูได้มาเป็น center คู่กับพี่โยเกิร์ต ใช่เมื่อวานพี่โยเกิร์ตก็ทักมาว่าสวัสดี เอาไงดีเรา ยังไม่ได้คิดเลยทุกคนแล้วก็อ๋อใช่มี request เอาที่แบบว่าเราที่มีหนูมีพี่ฮูมีโมเน่จับกลุ่มกัน3คนด้วย ก็เฮ้ยเขาประกาศเพลงยังใช่ไหมทุกคนจะต้อง ว้าวแน่นอน <laughs> เดี๋ยวก็รู้นะทุกคนว่าจะแสดงเพลงอะไร เดี๋ยวเขาก็จะประกาศแล้วนี่เร็วๆนี้หรือเปล่าอาจจะวันนี้ ไหมไม่แน่ใจ เฮ้ หัวใจใกล้กันใช่หัวใจใกล้กันเบอร์3คน <laughs> เล่น เป็นเพลงที่เราจะ create ท่าเต้นใหม่ เฮ้ย ไหม แหละ อาจจะมั้งยังไม่ถามเลยแต่ว่า ไม่รู้อะ อุ้ย Miracle ก็ดีมากอุ้ยจริงวันเสาร์เอ้ยวันอาทิตย์ที่ผ่านมาปะ ไปเอ้ย วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเหรออาทิตย์ที่แล้ว แล้วปะ อาทิตย์ที่แล้วแล้ว เฮ้ยใช่ปะอ๋อใช่อาทิตย์ที่แล้วแล้วใช่ Miracle เป็น unit แบบร้องเพลงที่แบบว่า คือตอนแรกอะจะเอาเพลง Happy V Day แต่ว่า เราก็เอา Miracle เพราะว่าหนูชอบ Miracle ด้วย ใช่ใช่ใช่เป็นแบบโชว์เปิด อืม ใช่เป็นงาน Voice of BNK งาน Voice of ก็คืองานร้องเพลงค่ะไม่ใช่งานเต้น ทุกคนอย่ามาหวังให้หนูเต้น <laughs> ยอเย่นะ ออกแนวเลิศถูก อาทิตย์ก่อนก่อนก่อนถูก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  อันยอง ไฮ จะไปแล้วเนี่ย จะไปแล้ว ตุ๊ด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  เน็ตมันดีไหมอะ อยากรู้ อ๋อ อ๋อ โอเค ไม่ให้ไป ช่วยเดินไปบอกเขา เลยว่าฉันไม่ให้ไป เห็นเป็นไหมเออตอนแรกมันไม่ขึ้นเมน <laughs> แคสเกมช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเกมเลยเลยพูดจริงๆ <laughs> ผมไม่ค่อยได้กลับบ้านอยู่แต่คอนโดวันๆ <laughs> แต่ว่าเวลานี้มันเป็นเวลาเลิกงานเหรอ ไม่ปะ ทุกคนไม่ทำงานก่อนเหรอ ทุกคนไม่ทำงานเหรอ หรือว่าเลิกงานแล้ว เฮ้ work from home ไม่จริงๆก็คือ <laughs> ยังไม่เลิกงาน ยังไม่เลิกงานแล้วดูไลฟ์ได้ไงก่อน คุณน้า เลิกงานแล้ว ว้าว เลิกงานเร็วจัง อันนี้ชมนะคะชมเลิกงานเร็วจัง ว่างงานไม่มีงานทำเอ้ยดีจัง ชีวิต ขอกำลังใจหน่อยเหรอ สู้ๆนะคะ อืม สู้ๆเป็นกำลังใจให้ ขอให้ ทำงานด้วยความสุข จบ อุ๊ย โปรโมทสีส้ม อุ๊ย ทุกคน กีฬาสี วันที่ 28 นี้นี่นะ อย่าลืมเข้ามากันนะคะทุกคน แมวสีส้ม หนูไม่เข้าใจเลยว่าทำไมปีนี้กีฬาสีถึงเป็นธีมแมว คือหนูไม่ชอบแมวอะแบบ คือแบบหนูกลัวแมวที่ โดยเฉพาะแมวส้มหนูกลัวมาก แล้วหนูได้อยู่สีส้ม แล้วหนูแบบ คือหนูอะกลัวแมว แต่ว่าแมวเด็กหนูไม่กลัวนะ แมวเด็กไม่กลัว แต่ว่าถ้าแมวโตแล้วก็กลัวหน่อย หนูก็ไม่เข้าใจว่า ตอนที่หนูได้ยินว่าธีมกีฬาสีปีนี้เป็นธีมแมว หนูก็งงว่า ฮะ จะทำยังไงอะ <laughs> นอยอะ กลัวฟงไหมก็กลัวนะ <laughs> แมวส้มคือน่ากลัวมาก จริงๆ แล้วหนูก็ได้อยู่สีส้ม เฮ้ แมวส้มตัวตึงเหรอ มีแต่คนบอกว่าสีส้มมีแต่แบบว่าคนตึงๆ หรอ ไม่นะ ก็ไม่นะ กลัวนาร่าไหม ไม่กลัวเพราะว่าเราเห็นมาตั้งแต่แบบเด็กๆ เราแบบว่า เห็นตั้งแต่น้องอยู่ในท้องแม่ จนคลอดออกมาแล้วก็ยังเห็น ก็เลยไม่ค่อยกลัว ทุกคนไม่ชอบแมวส้มใช่ไหม ไม่เป็นไรนะ สู้ๆ อุ้ย 15 นาทีแล้ว 15 นาทีแล้วทุกคน ไว้เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ ตอนที่ว่าง คือแบบเราต้องไปซ้อมอะทุกคน คือถ้าเราไปซ้อม สาย มันไม่ได้อะเข้าใจไหม เราต้องไปตรงเวลา เดี๋ยวเราจะไปแล้ว ถ้าไปช้ากว่านี้เราอาจจะไปซ้อมสายก็ได้ บ๊ายบายทุกคน ดูปากฮามาก คิดถึงพี่วีไหม ก็คิดถึงแหละแต่ว่า เพิ่งเจอไปเอง ก็เลย ยังไม่คิดถึงเพราะว่าเพิ่งเจอไป บ๊ายบายทุกคน เจอกัน ไปซ้อมแล้ว เดี๋ยวไปซ้อมสาย บ๊ายบาย เฮ้ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาในไลฟ์ แล้วก็เจอกัน